ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนพี่เอนะคะ เอมิลานตอนนี้แม่กำลังจะรื้อ ซูเปอร์โนวาใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
นี่ซูเปอร์โนวาทุกคน
เปอร์โนวา
จะรื้อผ่าหัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่มาทันจังหวะแม่เขาจะรื้อพอดีเลยสดๆเลยนะ ทุกคนมาดูกันแบบ real ๆเลย ซูเปอร์โนวาเป็นไม้ rare อีกต้นหนึ่งนะ มาดูกันว่า
ว่าจะมีหัวไหม
จะมีหัวไหม แม่เอาลงข้างล่างดีกว่าไหมหนูว่า
ได้ได้
นี่
ก็เมาก็เลย
เดี๋ยวแม่จะรื้อหัวให้เราดู นะคะ
พี่พร
โอ้ย นี่ไง
เอจะออกมาถ่ายวิดีโอออก เอ
มีอยู่แต่หัวเขาก็คือไม้ แบบนี้หัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ซูเปอร์โนวานะคะทุกคน มีหัวมีเขี้ยวด้วยนะคะแม่
ค่ะมีเขี้ยวแล้ว เนี่ยค่ะ
ต้นนี้อายุประมาณกี่เดือนนะคะแม่ เอ้ยกี่เดือนนะ ถ้าเราจะรื้อหัว ผ่าดูอะ
พี่เอ
อันนี้เมื่อกี้มี
กี่เดือนแล้ว
น่าจะมา 5 เดือน6
ป้ายอยู่
เดือน
5-6 เดือนแล้วค่ะเนี่ย
ประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมว่าเขามีแบบเริ่มมีเขี้ยวแล้ว แล้วก็มีหัวแล้วด้วยเนาะ
ค่ะ
แต่หัวแรกอาจจะไม่ใหญ่ใช่ไหมคะแม่
ค่ะหัวแรกจะไม่ใหญ่ แล้วเดี๋ยวพออีก4 เดือนเราก็ผ่าได้อีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ อย่างนี้แหละปีนี้รื้อแบบซูเปอร์โนวาเลยนะทุกคน
ค่ะ
ของ rare เลยนะ
อืม
รื้อของ rare ให้เราดูเลยนะ ดูดิ ขออนุญาตนะคะแม่
ค่ะ
ชึบ ดูใกล้ๆ นี่ น้องโดนรื้อหัวแล้ว อย่างนี้จะได้สักประมาณกี่ชิ้นคะแม่แบบเนี้ย ซูเปอร์โนวานะ ราคาเมื่อกี้อย่างที่พี่เอบอกในคลิปที่แล้วนะ แรงไม่ตกจริงๆ
เดี๋ยวพี่เพิ่งถ่ายยูทูบเสร็จพี่เบามา
แล้ว
เออ
มีดแรกอะได้แค่ไหนก็เอาเท่านั้น
ไม่ไปอ่ะพี่ไม้ติด
นี่ทุกคน
มันไปคล้ายแม่ฟ้าหลวงด้วย
มาดู
ใช่
กันสดๆเลยนะเนี่ย
พี่ไม่ไปเลยพอคล้ายแม่ฟ้าหลวง
ชิ้นนี้ใหญ่ประมาณ
มันโยกปะล่ะ
หัวแม่มือได้ไหมแม่
ได้ค่ะหัวเนี้ย
ได้เนาะ
ได้ค่ะ
เราจะเหลือรากไว้สักหน่อยใช่ไหมคะ
ก็ต้องลองดูว่าสีเต็มยังไงไม้หน่อเหมือนกัน
ค่ะต้องเหลือรากไว้ อันนี้หัวเขาเล็กเขาก็เลยรากก็เลยเหลือน้อย
อือฮึ แม่จะพูดน้อยนิดนึงนะทุกคน เราก็จะพยายามถามแม่นะ
<chuckles>
<laughs> นี่เริ่มแงะละเริ่มแงะละ ไม้ต้นนี้ก็อายุประมาณ
เหมือนแม่ฟ้าหลวง ราคาไม่น่าจะไป
5-6 เดือนนะคะ
5-6เดือนค่ะ
อันนี้เป็นมีดแรกเขาก็จะหัวเล็กนิดนึงนะ
ค่ะ
ซูเปอร์โนวานะทุกคน โอ้วันนี้ผ่าของแรงให้เราดูเลยอะ
<chuckles>
ไม้แรงมากอะ นี่
แล้วแม่ก็จะเอาไว้แบบนี้
ก็จะเหลือรากอยู่ประมาณ 3-4 รากเนาะ
ไม่เยอะ
ค่ะแต่ถ้าหัวใหญ่ก็รากก็จะเหลือเยอะ
นี่ พอเสร็จก็จะมาล้างยางออกตรงนี้ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ
นี่เอาให้สะอาดเลยเนาะ
เดี๋ยวว่าวันพฤหัสจะเข้าไปคลองหลวง
ค่ะ แล้วพอล้างยางเสร็จแล้วก็ ทาปูนแดงนิดนึง
อ่ะ รากขาวจั๊วเลย
ตอนนี้อยู่ลำปาง
จ้ะ
รากแบบสมบูรณ์มากเลยนะทุกคน
<laughs>
รากใหญ่
น่าจะกลับ เหลือสามต้น
ไม่ต้องทาเยอะทานิดเดียว
เหลือสามต้นเล็ก
แต่แตะใช่ไหมคะ
ผมซื้อมา
จ้ะ
แม่
จะแตะเอาถ้าทามากแล้ว เวลาหัวเขาขึ้นมานะมันจะเป็น
คือไม้
ฝ่อๆเหี่ยวๆอ่ะ
คนซื้อเขาอย่าง
มันจะร้อนไปเนาะ
ก็จะ ใช่จะร้อนไปไม่ดี
เรา
เอาแค่พอว่า
ทาบางๆอือฮึ
ไม่ให้เน่า บางๆไม่ให้เน่าแค่นี้พอละ
ซื้อมาต้น2,500
เนี่ยแค่นี้
อือฮึ นี่
จ้ะ
ก็จะประมาณนี้
ใช่
แล้วแม่ก็จะเช็ดออก เอาพอไม่ให้เขาเน่าแค่นั้นแหละ
อือฮึ
ทำที่ไหนล่ะ โดนยกเที่ยง
แค่นี้พอละ
โอเค
ไปตั้งแต่
เสร็จแล้วก็จะผึ่งให้เขาหมาดๆหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
กองกัน
ก็จะได้แบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอน ที่จะผ่าหัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ก็
แม่ใช้เป็นกรรไกร
เอากรรไกรที่ตัดขี้ได้อะค่ะ
อ่าฮะ
ตัดรากออก
ซื้อเรื่อยนี่ผมก็ซื้อพี่เอกอินทชัยมา17,000 18,000ซื้อมา ซื้อหมดอ่ะไม้เราไม่มีเราก็ซื้อ
นี่ไง
ถือไม้พี่เอกอยู่สองต้นถือมากระลองกับ ถืออะไรวะ ต้องธรณี
ก็ตัดรากไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเนาะ
ค่ะ
เอาไม่เอาเขี้ยวไปด้วยเหรอ
ไม่เอา
ทำไม
เดี๋ยวมีดสอง
โอ้เขี้ยวเบ้อเร่อเลยนะ
ไม่เป็นไรเอาไว้งั้น
สามเขี้ยวเลยนะ
<laughs> ไม่เอา
<laughs> เขี้ยวใหญ่มาก
เขี้ยวเบ้อเร่อเลยนะ
<laughs>
เขี้ยวเบ้อเร่อเลยเขี้ยวอ่ะ
นี่
เนี่ยแล้วก็ผ่าเลย
ผ่าตรงนี้เลยเหรอแม่
จ้ะผ่าตรงนี้เลย
โห
<laughs> ผ่าตรงนี้เลย
นี่นั่งผ่าตรงนี้เลย
เนี่ย
ไม่ใช้เขียงเหรอแม่
ไม่ใช้ค่ะ
อ๋อนั่งเฉาะกันแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยได้ไม่กี่ชิ้นหรอกเพราะว่าหัวเขาเล็ก
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้เลย ได้ประมาณ8ชิ้น
แม่ไม่ใช้ใบมีดโกนด้วยนะทุกคน
ใช้มีดทำกับข้าวเลย
มีดหมอ
ใช้มีดแบบมีดคุณหมอเป็นมีดแบบเฉาะฝรั่งอย่างนี้เลยนะ
<laughs> เนี่ยตั้งแต่แม่ทำบอนมาแม่ก็ใช้มีดนี้มาตลอด
<laughs> ใช้แบบนี้ทุกคนรอบที่แล้วเรามาแม่ก็ทำอย่างนี้แหละให้เราดู
ค่ะ
เฉาะมันเฉาะฝรั่งเลยอะ
โอเคได้แค่นี้
นี่
ได้แค่8 ชิ้น
1 2 3 4 8ชิ้นทุกคน8 ชิ้นชิ้นแบบพอดีพอดีเนาะ
ค่ะเพราะ หั
ชิ้นไม่เล็กมากอะชิ้นแบบค่อนข้างใหญ่เลยแหละ
วเขาเล็กอ่ะ ถ้าผ่าเล็กมากเดี๋ยวขึ้นแล้วไม่กลัวไม่ด่าง จ้ะแม่ก็จะใช้ชิ้นประมาณนี้
เอารถอะไรเข้ามาเอ่ย
ล้างแบบ
กระบะ เดี๋ยว
สะอาดสะอาดเลยนะแม่เนาะ
แป๊บนึงนะ
ค่ะล้างให้สะอาดเลยแม่ก็จะทำแบบนี้ล้าง
พ่อเข้ามา เปิดกล้องได้ไหม
ฉีดน้ำ เนี่ยฉีดให้เกลี้ยง
อือฮึ
เนี่ยฉีดน้ำ หลายๆน้ำเลย
ค่ะ ก็ล้างจนกว่าจะสะอาดเนาะสัก
จ้ะ แม่
หลายๆน้ำอ่ะจนกว่ายางเขาจะหมด
ใช่ ค่ะล้างให้ยางหมด
อืม
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเน่าถ้ายางไม่หมดแล้วเดี๋ยวเน่า
ค่ะ อันนี้กวนสารส้มเอาไว้แช่
จ้ะ
ชิ้นหัวผ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม มาทีไรก็จะมาล้วงเคล็ดลับแม่ตลอดเลยนะทุกคน <laughs> แม่ก็ไม่เคยกักเลยนะ ทำให้ดูหมดทุกขั้นตอนเลย
แม่จะแฝงสารส้มประมาณ1 นาทีแม่จะนับ1 ถึง 60นี่ครบแล้วแม่ก็พอ
อืม อ๋ออันนี้คือนั่งนับในใจอยู่ใช่ไหม
ใช่
1 ถึง 60
ใช่ค่ะ
ประมาณ1 นาที
ใช่
อ๋อในการแกว่งสารส้มแม่มีสูตรนะทุกคน
ใช่
มีสูตรมี กำหนดเวลาของแม่อยู่นะ
ใช่แล้วแม่ก็แช่ลงไป
อ่า
แม่จะนับ1 ถึง 60ก็ประมาณ1 นาที ที่แม่ไม่ได้ตอบอ่ะก็คือแม่กำลังนับ
อ่า <laughs> อ๋อที่เห็นเงียบๆนี่นึกว่าอะไรแม่นั่งนับในใจอยู่1 ถึง 60
ใช่
แล้วแช่ตรงนี้เท่าไหร่คะ
แช่ตรงนี้ประมาณ5 นาที
5 นาที อ่ะทิ้งไว้5 นาทีก่อนนะคะ
ไปวนมาอยู่แบบนี้
วันนี้เราเข้ามาที่บ้านพี่เอบ้านแม่นึกตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณกี่โมงแล้วคะพี่เก๋ บ่าย 2 โมงครึ่งแม่ยังทำอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันทุกคน นั่งปลูกนั่งเปลี่ยนกระถางแล้วก็นั่งผ่าให้เราดูนะคะ เนี่ยอยู่ทั้งวันสนุกไหมคะแม่
ค่ะแม่ชอบ
แม่ชอบ
ต้นไม้แม่ชอบบอนสี
อืม เบาดูเบาก็ยังสนุกเพลินไปด้วยเลยเนาะทุกคน
แม่ชอบแม่ทำทั้งวัน
อันนี้มาปลูกซูเปอร์โนวากันต้นจอมนี่
ค่ะ ค่ะ ปลูกจอมค่ะ
แม่ทำอย่างนี้
ค่ะแม่ก็จะทำแบบนี้
อ่า
ค่ะให้รากเขาลงไปข้างล่าง
อ่าฮะ นี่ผ่าหัวซูเปอร์โนวาปลูกซูเปอร์โนวาให้ดูกันเลยนะทุกคน
ค่ะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
<laughs>
มาสวนแลทั้งทีนะคะแม่ก็เล่นของแลเลย <laughs> นี่ซูเปอร์โนวา
อันนี้จอมเขา
ค่ะ
ก็จะแม่เอาไว้เยอะก็จะไม่ช้ำมาก
อืม
จอมก็จะสวย
นี่นะคะ ก็คือเก็บเนื้อหัวเขาไว้เยอะหน่อยเขาก็จะฟื้นตัวเร็วใช่ไหมคะแม่
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเราผ่าติดเลยก็ บางทีก็จะตายไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
แต่แม่จะเก็บไว้เยอะ
ค่ะ
ค่ะก็จะประมาณนี้
เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไป
ค่ะ แช่น้ำ
แช่น้ำไว้เหมือนเดิม
ค่ะ
ให้น้ำปิ่มขอบกระถาง
ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย
เหมือนเดิม ค่ะ
อืมนะคะ
ทุกต้นเลย
สวยมากเลยอ่ะแม่
จ้ะ
ขึ้น0 บาททุกต้น
ซูเปอร์โนวานี่ทุกคน
เปิ้ลบอกว่า
สวยมาก
ตอนนี้ราคา
แช่ไว้อย่างนี้ก่อน
ค่ะแล้วเดี๋ยว
สักคืนนึง
พรุ่งนี้เช้าถึงจะเอาเข้าตู้แช่ไว้คืนนึง
ก็ พรุ่งนี้เช้าก็เก็บเข้าตู้ได้เลย
ค่ะ พรุ่งนี้เช้า
อือฮึ นี่
แล้วเดี๋ยวอันนี้แม่ก็จะมาผึ่ง ปูไว้ก่อน
ก็ไม้มันเหมือนมันรอราคาให้ผมเปิด
อันนี้เตรียมทิชชู่เอาไว้ผึ่ง
ผึ่งใช่
จะแรงจะเบามันเหมือนรอราคาผมอ่ะก็รีบ
เอาไว้ผึ่งชิ้นหัวใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่เราแช่น้ำสันส้มไว้เมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวเราเอาขึ้นจากน้ำสันส้มแล้วก็มาผึ่ง
อือฮึ อืม
นี่เดี๋ยวผมขึ้นไปใหญ่เลย
พอแห้งเราก็เอาลงกล่อง ยังไม่ได้ล้างขุยมะพร้าวเลย
อืม <laughs> นี่ซับเอาไว้ซับชิ้นหัวนะทุกคน
ก็แรงอยู่นะผมก็ขาย 5,000 ใช้ 5,000
ค่ะ
นี่ใช้ทิชชู่ซับแบบนี้
แล้วก็ผึ่งไว้
ก็บอกว่าถ้า
อันนี้คือเอามาผึ่ง
จ้ะผึ่งให้แห้ง
อืม
ผมช้อนหมดอะถ้าเสร็จเลย
ผึ่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งแล้ว
ช้อนเข้ม
ซื้อมาแพงโอ้โหคนอื่นซื้อมาแพงตัวเองขายย้ำถูกย้ำถูก
ใช่
แล้วมันคนที่ซื้อมันเสียนั่นไปหมด
ใครจำไม่ได้
อันนี้พ่อกำลังล้างขุยมะพร้าวอยู่นะเนี่ย ล้างแบบนี้ใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
อันนี้แช่ไว้นานไหมคะแบบนี้
ก็แช่ไว้นานนะ
อ๋อ
แช่ประมาณ3 วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ
3 วันแล้วก็เอามาบีบๆใช่ไหม
แต่ถ้าเราไม่มีไม้ผ่าก็แช่ไว้งั้นเลย
อ๋อ
ถ้ามีไม้ผ่าก็ลา3 วัน
เวลาเราใช้เราก็มาบีบน้ำออกใช้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องล้างน้ำให้สะอาด
ล้างให้สะอาด
ต้องใช้กระชอนกรองให้
อืม นี่อุปกรณ์พ่อเป็นแบบนี้ทุกคน
ใช่ ต้องล้าง
<laughs> มีตัวกรองตอนแรกนึกว่าพ่อจะถือสวิงไปช้อนอะไร
ก็กรอง
ไปช้อนลูกกุ้งที่ไหนได้นี่ไงมาช้อนอันนี้
เออ เนี่ย
ล้าง
<laughs>
ล้าง
ให้สะอาด
ต้องล้างให้สะอาด
แบบนี้เราต้องล้างสักกี่น้ำคะพ่อแบบนี้กำ
จนกว่าน้ำจะใสอ่ะ
อ๋อ
น้ำใสเมื่อไหร่ก็ถือว่า
เอากระป๋องเล็ก
ได้แล้วใช่ไหม
กระป๋องเล็ก
ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวไปเอา
ขึ้นแรงครับ เดี๋ยวเราขึ้นกระถาง6ตั้งไว้ตู้
นี่พ่อล้างให้แล้วเรียบร้อยแม่ก็จะเอามาใส่กระปุก
จ้ะ บีบพอหมาดๆไม่ต้องให้แฉะมากแล้วไม่ต้องให้แห้งมาก
อ่า ค่ะ บีบแบบหมาดๆอืม
ค่ะ
แล้วเราจะทำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไว้ว่างๆครับมาเที่ยว
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อยู่ซอย30โอ้
ทำให้เขาเป็น
อือฮึ
อย่าให้เขาแน่นอ่ะทำให้เป็นขยุกขยุนอย่างเงี้ย
อืม อ๋อไม่ต้องกดให้แน่น
จ้ะ ไม่ต้องกดให้แน่น
เอาให้ฟูฟู
ให้ฟูฟูใช่
แล้วก็เกลี่ยให้เท่าๆกันใช่ไหมคะ
ค่ะเกลี่ยให้เท่าๆกันอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วเขาก็จะขึ้นง่าย ถ้าแน่นเดี๋ยวเขา มัน แบบไม่มีทางให้รากลงอ่ะก็จะขึ้นยาก
อือฮึ อ๋อ
จ้ะก็ทำแบบเนี้ย
ค่ะ
เอาประมาณนี้แค่นี้พอ
อืมนี่ไง
จ้ะ
อันนี้ก็คือเตรียมขุยมะพร้าวแล้วเอาไว้ชิ้นทิ้งวางเลย
ค่ะ จ้ะนี่ก็นี่จะแห้งแล้วเห็นป่ะเนี่ย
ค่ะแม่
จ้ะใช่ได้แล้วค่ะ
เรียงเลยทีนี้แม่จะเรียงเลย
เรียงเลย <laughs>
ซูเปอร์โนวา
เรียงเลย ได้ชิ้นน้อยเราก็เลยเรียงห่างๆหน่อย
อือฮึ
เรียงห่างๆก็เวลาเราปลูกเราก็
อยู่ไหนครับ
ไม่ต้องกลัวชิ้นอื่นหลุดตามเข้ามาด้วย
วางห่างๆเลยเวลารากจะได้ไม่พันกันเนาะ
ใช่ได้ไม่พันกัน
ฮะ
อย่างนี้เลย
นี่เหรอ อ๋อที่เละอันนั้นนะ
นี่ นะทุกคนขุยมะพร้าวเนี่ยคือเวลาดึงรากเขาขึ้นมารากยาวมากเลยนะ
ใช่รากเดินดี
รากเดินดีมากเลยนะ
แล้วก็ขึ้นไวด้วย
เมื่อคืนเป็นไง เมื่อคืนเป็นไง
ขึ้นไวด้วย
นี่ ถือว่า
คนที่อะไร
เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
สำหรับการผ่าซุปเปอร์โนวา
ค่ะ
นะคะ
ไม่ใช่ ผมไปดูหลุมอะไรเนาะ
นี่ โอเคเรียบร้อยละ
แม่งแค่ลูกเดียวแม่งยิง
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่
อันนี้
เออใช่
มากเลย นะคะที่พาเรา
จ้า
มาดูการผ่าบอนสี
วันเนี้ย
เนาะที่เป็นเทคนิคอีก
เออไม่ได้เลย
เล็กๆน้อยๆแหละบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก
ตีเลยตีหัวเข้าบ้าน
ค่ะ
บางคนก็อาจจะเคยทำแต่ยังไม่รู้ว่า
เลย เฮ้ยจะถามว่า
ปกติส่วนอื่นเขาทำกันแบบไหนบ้างเนาะแม่เนาะ
ลิเวอร์พูลวันนี้เป็นไงชอบไหม
ค่ะ
อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะ
เชลซี
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
ผมว่า
ทุกคนนี่นะคะ ซุปเปอร์โนวา
ผมว่าน่าจะไม่สอง